หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครู สมณะพระอริยเจ้า อาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมเจริญอภัยค่ะ
ค่ะเจริญธรรมพี่น้อง
สาธุครับ
พี่น้องท่านใดที่จะแบ่งปันสภาวะหน่อยไหมคะสักหนึ่งท่าน เอาแบบที่ คิดว่าน่าจะได้คุยกับเพื่อนวันนี้อะไรประมาณนี้ ค่ะ นี่ต่อมาจากห้องตัดต่ออยู่นะคะ กรณีที่พี่จิ๋ว เสนอนะคะ ค่ะเชิญพี่จิ๋วค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณนิดหน่อย วันนี้ได้อ่านข้อ 20 นี่ก็คือถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ดีเนี่ย ทำเต็มที่แล้วก็ สุขใจอะค่ะ วันนี้พอได้ข้อที่ 20 มันตั้ง2หน้าค่ะ ทุกทีเราได้แค่2บรรทัด ครั้งนี้ได้2หน้า แต่ว่าด้วยความที่เราวางใจ ถ้าเราทำเรื่องของการวางใจได้แบบนี้กับวิชาตัดต่อได้ ก็คิดว่าคงอยู่ต่อได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะอ๋อนี่เขาให้ข้อเฉพาะ แสดงว่าวิบากดีของเรานะคะ ดึงให้เราได้อ่าน แต่มีแนว
ค่ะอ่านได้ฉลุยแบบว่า คือได้ครั้งเดียวก็ผ่านแบบ แต่กับเวลาที่2บรรทัดนี่ตั้ง3รอบ <laughs> ก็เลยเห็นถึงความแตกต่างว่าถ้าเราวางใจเนาะมันก็ได้แหละ ถ้างั้นก็จะไม่ท้อค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
พี่จิ๋วออนอยากให้กำลังใจพี่จิ๋วเพราะว่าออนก็ไม่ได้เหมือนกัน แล้วออนยิ่งนั่งหลับด้วย ขอสารภาพ
<laughs>
ไม่เพ้อหลับ แต่ว่า
อืม
ออนว่าไอ้ที่เราอะไรนะที่ท่านสอนวันนี้นะคะที่ผู้รู้ชุนสอนวันนี้นะออนว่าเราน่าจะทำได้นะคะก็คือเอาคลิปมาวางใช่ไหมคะแล้วก็ไปตัดตรงที่มันไม่ดีออก เหมือนกับว่ามันไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรมากนะคะออนคิดว่าน่าจะทำได้อยู่นะ
ใช่ ใช่ ไอ้สิ่งที่เราไม่ได้ก็คือเราไม่ได้ลงมือทำ
นั่นแหละค่ะมันไม่ได้ทำแต่คือมันจริงๆมันใช้เวลามากนะคะที่ออนท้อนี่ไม่ได้ท้ออะไรนะ
ใช
คือมันใช้เวลามากเลยนะคะในการทำ
่ ใช่
อืม
แต่ว่าก็นั่นแหละเราก็ทำเท่าที่ได้แล้วก็เบิกบานเท่าที่ได้ทำ
ก็เราก็โดนกิเลส โดนกิเลสลากว่ามันจะทำให้เธอเสียเวลานะอย่างวันนั้นที่ว่าอัดคลิปโหลดอะเราพอเห็นว่าต้องโหลดนานนานเราก็ท้อใจว่าตอนนี้คงไม่แล้วเพราะว่าเห็นวิธีแล้วว่ามันจะทิ้งเครื่องไว้แล้วให้เครื่องปิดตัวเองได้ด้วย เอออันนี้ดี นะ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะเดี๋ยวขอแชร์ตรงส่วนของการที่เราจะพิจารณานะคะ
ค่ะ
เรื่อง อาจารย์ได้สอนเราช่วงท้ายมาหลังๆนี่แหละอาจารย์อาจจะสอนมาตลอดนั่นแหละค่ะแต่อาจารย์สรุปให้ว่าหน้าที่ของเราคือ1ชำระกิเลส2ประมาณนะคะ มี2ข้อนะ ถ้าสมมติว่าสิ่งที่เราคิดน่ะมันไม่มีกิเลสปน มันเป็นเรื่องของการที่เราประมาณงานที่พอเหมาะกับตัวเองตรงนี้น่ะเราจะเรียนตัดต่อต่อไปหรือไม่ก็ได้ค่ะ อยู่ที่เราเลยว่าเอ๊ะกิเลสเราไม่มีนะแต่ว่ามันมีตัวที่ว่าเราประมาณแล้วว่างานเราล้นมือเรามีภารกิจที่มันมี priority 1 2 3 4 อะไรที่มัน สำคัญเร่งด่วนมากกว่าอะไรแบบนี้เราก็สามารถที่จะเลือกสละการเรียนได้ด้วยใจเป็นสุขนะคะ ตัวที่จะเช็คคือเรามีความผาสุกดีไหมถ้าเราจะเลือกทำสิ่งนั้นก็เทียบดูว่าเรามีความยินดีผาสุกดีไหมถ้า เวลาเลือกเราก็เลือกตามนั้นแหละเลือกตามที่เรายินดีที่สุดนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นหลักในการพิจารณาอยู่ดังนั้นจะเรียนหรือไม่เรียนไม่ใช่ เรื่องที่คนอื่นจะเลือกให้ได้แต่ว่ามีข้อแนะนำกันได้มีการให้กำลังใจให้เชียร์กันเนี่ยได้ค่ะคือให้กำลังใจกันได้ แต่ แค่เพียงว่าเราน่ะรู้ใจของเราเองชัดๆก็พอค่ะ แต่ตรงนี้ก็จริงๆเห็นน่ะ คือเราเห็นศักยภาพพี่จิ๋วว่าจะทำได้อยู่แล้ว แค่มีตัวนี้มาเราก็เลยพากันพุชให้ <laughs> พุชแบบว่ามา ทำต่อทำต่ออะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้ามันโหลดเกินอะไรแบบนี้แล้วเราคิดว่าระวังใจได้อยู่แต่ว่ามันโหลดเกินก็ได้ก็เลือกอย่างนั้นได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ย บางครั้งมันจะเป็นกลายเป็นกิเลสตัวติด ดีติดอยากทำดีอะไรพวกนี้
ใช่ใช่
ถ้ามันมีกิเลสตัวนี้เราก็ คือจัดการตามความเหมาะสมของเขาไปเลยนะคะ ท่านใดจะ เพิ่มเติมแบ่งปันอะไรได้ขอเชิญได้อีกสัก 5-6 นาทีนะคะเดี๋ยวเราจะ พักกันตอน 21:20 น.ค่ะเชิญได้เลยค่ะ
ถึงพี่จิ๋วค่ะขอโอกาสค่ะ
ค่ะ
คุณจิ๋วค่ะตอนที่มาเรียนน่ะจำได้ไหมอาจารย์บอกว่าถ้าไม่มีเวลาอย่ามาเรียนถ้ามีอัตตาอย่ามาเรียนอันนี้ก็เปรียบเทียบถึงปอเอกเนาะทีนี้ก็เรื่องการเรียน
ค่ะ
ตัดต่อเรื่องสื่อนี่ก็เหมือนกัน เราก็จะย้อนหมายถึงว่าพี่โอนะคะก็จะย้อนกลับไปดูว่าเรามาเรียนปอเอกทำไม ถ้าเราไม่มาลดละกิเลสแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่ความผาสุกที่ดร.นิดหน่อยพูดก็คือ ที่ตัดสินใจมาเรียนทำไมเมื่อก่อนไม่เรียนเมื่อก่อนมันจะถ้าจะเรียนมันจะกลัวไปก่อนล่วงหน้าเลยอย่างเงี้ยพอนี้มาตัดสินใจมาเรียนปุ๊บจบก็ได้ไม่จบก็ได้ พอเรารู้ว่าสมองเราไปถ้าไปไม่ไหวก็คือมันก็ไม่จบอยู่แล้วประมาณนั้นนะคะก็เลยเรียนแบบด้วยความสบายใจแต่ว่าที่ทุ่มเวลาให้สำหรับการตัดต่อนี่เพราะว่า มันก็ทุกข์นะมันก็ท้าทายนะ แล้วก็ แต่ว่าพอทำแล้วอ่ะมันจะล้างความทุกข์ได้อ่ะ <laughs> มันล้างทุกข์ได้มันไม่ใช่ว่าได้สมใจนะไม่ใช่เราไม่ได้หวังเลิศเลอเก่งขนาดนั้นแต่พอเรามาจับได้ว่าเอ๊ะอะไรฉันเรียนทำไมเนี่ย ฉันจะล้างความทุกข์ไงทุกข์อะไรล่ะก็ทุกเวลามันไม่รู้เรื่อง <laughs> ประมาณนี้ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่โอ
ค่ะเชิญพี่หมอรัตน์ค่ะ
เจ๋งมากของพี่เนี่ยนะ
ค่ะ
ทั้งภาษาอังกฤษทั้งวิชาตัดต่อเนี่ย พี่ก็เข้านะคะ ทีนี้ภาษาอังกฤษเนี่ย น้องก็บอกว่าแล้วพี่จะฝึกไปพูดกับใครฮะ อายุก็ปูนนี่แหละ เราก็นั่งนึก เออจริงว่ะแล้วเราจะพูดกับใครวะเนี่ย งานหลักเราตอนนี้คือทำฟัน <laughs> นะแต่เราก็เพียรเข้าห้องอะนะ วันนั้นอันนี้หน่อยก็สอบ <laughs> เราก็เลยเอาสอบบ้าง <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่เรียนต่อแล้วนะเคยส่งเมสเสจไปให้
อืม
อาจารย์เอ๋ครูเอ๋ บอกว่าพี่ขอสังเกตการละกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เขียนไม่ถูกอะคือทำเมสเสจไม่เป็นไง ก็ส่งไปแค่นั้นอะแล้วก็กะว่าถ้าว่างก็เข้าไม่ว่างก็ไม่เข้าอะไรอย่างนี้ไงคะ
อืม
แต่จริงๆแล้วเรื่องไอ้การออกเสียงเนี่ยตัวเองก็พอได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ซ้อมไงก็เลยบอกครูเอ๋ก็เอาข้อประโยคสั้นๆง่ายๆเกินไป <laughs> สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่จริงๆเราพอได้อยู่ไอออกเสียงนะแต่ว่า บางทีมันนั่งเราต้องเพียรอย่าง20ประโยคอะ
อืม
นั่งซ้อมอะ ซ้อมเอาอะไรเราจะซ้อมเอาอะไรนะตัวเราเองอะนะ
อืมอืม
เรารู้สึกว่า เวลาอันเนี้ยเดี๋ยวเราขอสงวนไว้แล้วกัน นะแต่เราเรียนเพื่อรู้อ่ะคือรู้ว่าครูเอสอนอะไรแต่เรื่องหนึ่งที่เข้าเรียนนะ คือจะสอนเรื่องความจำ นะคะที่ครูเอจะสอนเนี่ยคือ topic คืออันนี้ นะคะที่อยากเรียนกับครูเอ จริงๆเลยอ่ะที่อยากเรียนครูเอคือเรื่อง การสอนเรื่องความจำเพราะตัวเองจำอะไรไม่ค่อยจะได้ นะคะอีกวิธีหนึ่งอีกวิชาหนึ่งก็คือ วิชาตัดต่อเนี่ยไม่อยากจะบอกว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเพิ่งใช้โน้ตบุ๊กก็อีตอนเข้าซูมเนี่ยแหละค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่เคยแตะต้องมันเลยค่ะซื้อแล้วก็เก็บอย่างดี นะคะตอนนี้เข้าซูมเพิ่งมาใช้มัน นะคะแล้วก็วันนี้ก็ลองเข้าซูมกับ ดร.เล็ก ท่านก็สอนวิธี share screen ว่าเวลาสอนวิชาฟันของเราเนี่ยวันที่23เนี่ยให้ทำยังไงอะไรเงี้ย ก็ได้ซ้อมประมาณหนึ่ง ก็คือเป็นคน low technology แล้วเวลาอะไรพังก็วิ่งไปหาน้องชายซ่อมให้หน่อย เมื่อก่อนมือถือก็พังไอ้โน้ตบุ๊กก็ คือเปิดโน้ตบุ๊กเนี่ยนะจะเข้าธรรมะพาพ้นทุกข์เนี่ย ถ้ามันนอกเวลามันหาไม่เจออ่ะมันเข้าไม่ถูก น้องชายบอกพี่ เล่นภาษาอะไรเข้าไม่ได้ แกโชว์ให้หน่อยได้ว่า ถ่ายทอดสดตอนนี้ตอนนั้นอะไรเงี้ยของว่าครูถ่ายทอดสดคือเวลาถ่ายทอดสดเราจะเข้าอะไรเงี้ยเราจะเข้ามันเข้าไม่ได้มันหาไม่เจออะไรเงี้ยคือ low technology บอกตามตรงได้แค่นี้ก็ดีมากแล้ว <laughs> ก็รู้สึกว่าใจไร้ทุกข์อ่ะก็
ค่ะ
พยายามมาเรียนนะสังเกตนะคะพยายามมาเรียนอยู่ จากว่าไม่อยู่บ้านไปข้างนอกอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้เรียนไงแต่ถ้าอยู่บ้านก็พยายามเรียนพยายามรู้แต่ว่าจะให้ทำเนี่ยสงสัยจะยากค่ะเพราะว่าไอ้เปิดไอ้เจ้าโน้ตบุ๊กเนี่ยนะคะดู YouTube ดู Facebook เนี่ยเข้าไปทีไรมันชอบบอกป้อนรหัสอะไรอย่างเงี้ยลงทะเบียน เราก็จะแงกละเราจำไม่ได้อะรหัสลงทะเบียน password อีกโอ้เจอพวกนี้ทีไรจอดทุกทีเลยคือจำไม่ได้ไง <laughs> แค่ password กับไอ้นี่ยังจำไม่ได้จะให้ไปทำอะไร เพราะฉะนั้นครูชุนคะไม่ต้องวาดหวังนะคะว่านักเรียนคนนี้จะรอด เพราะว่าแค่เปิดซูมเข้ามาได้ก็เก่งมากแล้ว ขอบคุณค่ะ
เชิญเชิญ
มีเวลาไหมคะพี่นิดหน่อย
เชิญอ่ะมีใครเมื่อกี้เห็นคุณรุชุนก็ยกมือมีกุ้งยกมือนะคะ ใครก่อนใครจะก่อน
ให้พี่กุ้งก่อนก็ได้ครับ
ชุนอาจจะ ค่ะให้กุ้งก่อนนะคะกุ้งเชิญค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ พอดีเห็นผู้ตัดต่ออะค่ะ พอดีช่วงเนี้ยตั้งแต่วันที่13อะค่ะกุ้งก็ทำคลิปพอดีมีพี่น้องหลายคนบอกว่า เลี้ยงแหนแดงได้แล้วทำไมไม่ส่งไป ประมาณว่าอวดอาจารย์หน่อยก็บอกว่าเดี๋ยวจะรอทำคลิป แล้วตอนที่เริ่มทำวันที่13น่าจะเย็นๆแล้วอะค่ะก็กะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็นของขวัญวันอะไรวันสงกรานต์ให้อาจารย์ยึดมากค่ะ14ก็ไม่เสร็จ15ก็ไม่เสร็จ พอ16รู้ตัวแล้วว่าโอ้โหยึดมากตอนนี้ก็เลยคิดบอกว่า เสร็จเมื่อไหร่ก็ได้แบบไม่เป็นไรแล้วเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะจนกระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จอะค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อ๋ออันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วล่ะ ไม่เสร็จก็ยิ้มได้ เสร็จก็ได้ ไม่เสร็จก็ได้เนี่ยนะคะ ค่ะเชิญคุณรุชุนค่ะ มีนักศึกษา มีสภาวะกันเยอะดีค่ะ เชิญค่ะ
ครับเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับ ก็จริงๆ คือผมก็ไม่ถึงกับว่าจะคาดหวังหรือว่าจะคาดคั้นอะไรให้ทำได้นะครับ ก็แล้วแต่ เรียกว่าอะไรนะแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความคืออย่างป้าหมอรัตน์ที่เล่ามานี่ก็น่าเห็นใจเนาะ ก็คือแต่ว่ามาเรียนแล้วก็ อยากให้ทำใจสบายๆมากกว่ามันได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เหมือนกับว่าร่วมฟังร่วมรู้แล้วร่วมรับฟังปัญหาอื่นๆของเพื่อนที่มาเรียนหรือว่ามาทำงานด้านสื่อ ไปพร้อมๆกันแค่นี้มันก็เป็นประโยชน์แล้วนะผมว่านะครับ แล้วก็ เมื่อคราวก่อนนะผมไม่ได้เข้า แต่ว่าผมมาดูเทปย้อนหลังที่พี่นิดหน่อยพยายามจะสอนเรื่องการใช้ซูม
ค่ะค่ะใช่
การใช้โปรแกรมซูมกับเพื่อนอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมพอจะทำเป็นคลิป สอนการใช้ซูม ให้ได้แต่ว่าพอดีว่ายังติดงานเตรียมสอนเรื่องวิชาตัดต่ออยู่ก็เลยยังไม่มีเวลาทำ
ค่ะ ค่ะ
นะก็เลยเรียนพี่นิดหน่อยไว้ก่อนว่าอันนี้เดี๋ยวจะทำให้นะครับ
ค่ะ
สำหรับการใช้ซูมทั้งจาก คอมพิวเตอร์แล้วก็ทั้งจากโทรศัพท์มือถือ สำหรับ เป็นเหมือนกับว่าเป็นคู่มือเอาไว้ดูแล้วไปลองใช้ซูมกับเพื่อนเองอะไรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้ของพี่กุ้ง สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์ก็ขอเชิญร่วมเสวนาด้วยนะครับเกี่ยวกับแลกเปลี่ยนสภาวะปัญหาอุปสรรคที่เจอในงานตัดต่อของพี่กุ้งก็ร่วมได้นะครับ
พอดีวันนี้พี่ทำอย่างอื่นแล้วลืมมานึกได้ตอนท้ายๆอะค่ะพอดีทำอย่างอื่นอยู่มานึกได้อ้าววันนี้เขาเรียนตัดต่อ
ไม่เป็นไรครับมาแลกเปลี่ยนสภาวะในอาทิตย์หน้าครับ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวบอกพี่ไว้เดี๋ยวพี่จะส่งลิงก์ไปตามตัว
ขอบคุณค่ะ
ก็ เป็นกิจกรรมร่วมกันนะคะ จริงๆกิจกรรมไหนที่เราร่วมได้เราก็ร่วมไม่ได้ในเนื้อของกิจกรรมเนี่ย แต่ไปร่วมเป็นพลังไปดูเพื่อนไปติดตามไป แบบมีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ ก็คือเป็นพลังหมู่ของพวกเราอะนะคะ อย่างภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย ภาษาอังกฤษอันนี้เราก็อยากร่วมกิจกรรมนะ จริงๆก็ไม่ได้ไม่ คือ ตอนจะซ้อมยังไม่ได้มีเวลาไม่ได้มีเวลาซ้อม แต่ว่ามีใจที่จะเรียนให้ได้เหมือนเพื่อนๆอยู่ค่ะ ก็จะ ตามไปแม้จะช้าก็ไม่เป็นไร ก็คิดว่า ถ้าเรามีความตั้งใจอยู่สักวันหนึ่งเราก็จะทำได้นะคะ อย่างเรื่องตัดต่อนี่นะยังไม่ได้เริ่มส่งการบ้านเลยค่ะ แต่ว่าก็คิดว่า จะฝึกทำ เพราะว่าเราเห็นประโยชน์ในส่วนของความรู้นี้ก็คือเห็นประโยชน์ทั้งวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ทั้งวิชาการตัดต่อนี้ แต่เราก็เลือกทำตามศักยภาพของเราอาจจะได้อย่างน้อยวิชาที่เรียนวันนี้อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำได้ใน step หนึ่งแล้วเนี่ย step ต่อไปมันก็จะไม่ยากมากในทุกงานนั่นแหละค่ะ แต่ว่า ทั้งหมดนี้เนี่ยในเรื่องของการเรียนรู้ของแพทย์วิถีธรรมเรานะคะ วิชาสำคัญที่สุดก็คือวิชาล้างกิเลส ดังนั้น เรื่องของ ส่วนที่เป็นด้านวัตถุที่เรามาช่วยกันสร้างเนี่ยเป็น เราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่อยู่ในคลิปก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเป็นผู้ตัดต่อคลิปก็ได้ แต่ว่าเราเป็นผู้ที่ร่วมอยู่ในรายการแบบนี้ เราอยู่ในรายการทบทวนธรรมร่วมกัน เพื่อนเอาไปตัดต่อนี่ก็คือเราก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของชิ้นงานนั้นที่ออกมานะคะ ตรงนั้นก็เป็นพลังหนึ่ง หรือว่าเข้าไปชมเพื่อนคุยปัญหากันรับรู้ปัญหาร่วมกัน แล้วเราทำไม่ได้แต่เรารู้นะเรารู้ว่าคนทำนี่นะ มีความเพียรขนาดไหน ปัญหาอุปสรรคในสิ่งที่ทำมาเราได้ร่วมให้กำลังใจหมู่ หรือว่าร่วมเข้าใจหมู่ว่างานที่ทำเนี่ยกว่าจะได้ชิ้นงานออกมานี่ไม่ใช่ง่ายนะ นี่เพื่อนได้รู้ว่าเราเข้าใจเนี่ยก็เป็นพลังที่เสริมกันแล้วค่ะ พวกเรามีส่วนของการที่ได้ช่วยกันในทุกๆเรื่อง งานชิ้นหนึ่งออกมาเนี่ยทุกคนได้มีโอกาสของการที่จะได้มีส่วนร่วมหมดเลยค่ะ อย่างเรื่องของการ เรียนรู้เรื่องของการใช้ซูม แล้วก็สามารถที่จะเปิดได้อัดได้ record เองได้เนี่ยก็คิดว่าจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่จะพัฒนาศักยภาพพี่น้องเรานะคะ ที่ชุนบอกว่าชุนจะช่วยทำมาให้พวกเราได้เรียนรู้ เพราะว่าพอเราทำเป็นใช่ไหมคะ เราอาจจะอัดรายการเองก็ได้ แล้วเราก็จะได้เอามาตัดต่อเนี่ยเมื่อวันนี้เราเรียนก็คือการตัดต่อจากโปรแกรม Zoom ที่เราอัดไว้ใช่ไหมคะถ้าเราทำเองเราอัดเองเนี่ยเราอาจจะมานั่งอ่านทบทวนธรรมด้วยเสียงของเราเอง แล้วก็บันทึกไว้แล้วตัดต่อส่งไปให้ญาติเรานะนี่เป็นเสียงของเรานะแม่ออนอาจจะบอกว่าแม่ออนจะส่งไปให้ ลูกชายฟังนะเนี่ยทบทวนธรรมนี่เสียงแม่นะอะไรแบบเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่เราจะทำเพิ่มเติมได้จากความรู้ที่เราได้รับนะคะ ก็มีความคาดหวังอย่างนั้นว่าถ้าเรา เติมสิ่งนั้นสิ่งนี้เข้าไปพี่น้องจะมีศักยภาพมากขึ้นข้อสำคัญสถาบันของเราคือสถาบันการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ ดังนั้นไม่ได้เรียนอันนี้ก็ใช้เวลานี้ไปเรียนอย่างอื่นเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเราเป้าหมายของเราก็คือเรียนรู้ตลอดชีวิตใช่ไหมคะ ก็เรียนรู้ไปอันไหนที่ไม่ได้ก็ข้ามไปก่อนประมาณนี้เดี๋ยวอาจจะมี พอกลับมาโอ้เมื่อก่อนนี้เราทำไมรู้สึกยากแต่พอมาเรียนใหม่ทำไมมันง่ายขึ้นก็เป็นไปได้นะคะในบางครั้งอ่ะบางครั้งถ้ามันยังไม่ใช่เวลาที่เราจะรู้เรื่องแต่พอเรา ผ่านไปพอกลับมากลับง่ายขึ้นอย่างนี้ก็เป็นได้อีก ค่ะ ก็ให้กำลังใจในเรื่องของการเรียนรู้ทุกท่านเลยนะคะค่ะพี่หมอเมื่อกี้เสียงพี่เท่ค่ะพี่เท่แล้วก็พี่หมอรัตน์นะคะเชิญค่ะพี่เท่
ขออนุญาต ก็ขออนุญาตเสริม ขออนุญาตเสริม ขออนุญาตเสริมหน่อยฮะคือว่า
ค่ะ
การตัดต่อวิดีโอเนี่ย พอเราทำไปทำไปเนี่ย <coughs> เราก็จะรู้จักเครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีอยู่เนี่ยโดยไม่ต้องไปหาซื้ออะไรทั้งสิ้น โดยบางทีบางครั้งเนี่ย <coughs> เราอาจจะใช้ซูมเนี่ยถ่ายทอดด้วยตัวเองอ่านด้วยตัวเอง แล้วก็ไปตัดต่อหรือไม่ก็ ใช้จากโทรศัพท์เราเนี่ย อ่านแล้วก็เซลฟี่ตัวเราเนี่ยแล้วก็มาทำในอะไรอย่างที่เราได้รับจากครูรู้ทั้งหลายเนี่ยจากการตัดต่อ ในมือถือก็ดี หรือว่าจากครูรู้ชุนที่เอามาตัดต่อในเนี่ยอันนี้คือการ จริงอยู่อาจจะดูว่าใหม่ๆเนี่ยอาจจะดูว่ามันแยกกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะสอดประสานสอดคล้องกันในการทำงานอย่างเต็มรูปแบบ อย่างชนิดว่าเอ๊ะเราก็สามารถทำได้ แล้วก็ถ้าเราได้ดูข่าวเนี่ยเราจะดูเลยเดี๋ยวนี้นะ สถานีวิทยุเนี่ยเขาจะลดกำลังการถ่ายทอดเมื่อก่อนนี่นะเวลาเขาจะถ่ายข่าวทีนะฮะ ยกเป็นกองถ่ายไปถ่ายทำข่าวเดี๋ยวนี้นะเขาใช้เพียง2คนคือ1ผู้ช่วยถือกล้อง คือถือโทรศัพท์มือถือเนี่ยของผู้ประกาศข่าว หรือไม่ก็ผู้ประกาศข่าวนั้นนะแล้วก็แชร์ภาพที่นั่นออกไปเองฉะนั้นแม้แต่เราเนี่ยเราก็เป็นผู้ประกาศข่าวได้ เป็นผู้สื่อข่าวได้เป็นช่างภาพได้เป็นนักตัดต่อได้เป็นอะไรหลายรูปแบบในตัวบุคคลคนเดียวกันก็จากโปรแกรม2โปรแกรมที่ครูรู้ทั้งหลายเขาสอนเรานี่แหละ ไม่ต้องไปใช้อะไรมาก แล้วอันนี้นะจะบอกกล่าวให้ว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยการถ่ายทำเนี่ยดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ เมื่อก่อนเนี่ยนะบอกได้เลยว่า ถ้านั้นนะ ยุ่งยากกว่าสมัยนี้เยอะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีโปรแกรมมีแต่วัตถุดิบมีแต่ฟิล์ม มีแต่อะไรเนี่ยบางทีบางครั้งนะอย่างเทคนิคที่คุณนิดหน่อยบอกว่า take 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 นะไม่ใช่ take อย่างเดียวนะทั้ง cut ทั้ง take ทั้ง off นะ ใช่ไหมแล้วมันเปลืองฟิล์ม เปลืองอะไรสารพัดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเปลืองฟิล์มอย่างมากเลย เข้าไปในไดหรือว่าใน device ของโทรศัพท์ปั๊บ delete ออก เราก็ไม่เก็บไว้แล้วไม่เปลืองพื้นที่ด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเราได้ใช้เป็นประโยชน์แล้วได้เรียนรู้แล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าอ๋อ เรามีประสิทธิภาพมากขนาดนี้เชียวเหรอใครๆก็เป็นผู้สื่อข่าวได้ใครๆก็เป็นนักประกาศข่าวได้ใครๆก็เป็นมือกล้องตากล้อง ได้สารพัดในบุคคลคนเดียวกันโดยโทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละ ทำงานให้เต็มที่เต็มเปี่ยม นะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยจงตั้งใจฝึกฝนเล่าเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดมากๆซ้ำๆเดิมๆอย่างที่โอน้องโอนะบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวต้องอะไรนะอย่าไปนั่นมันไอ้นี้เพิ่ง
ค่ะ
พูดง่ายๆอย่างที่ครูรุชุนสอนหรือว่าครูลุกสอนมันเพิ่งจิบจิบ
<laughs>
ต้องลงมือทำด้วยแบบฝึกหัดตัวเองแล้วก็ด้วยคลิป เรื่องยิ่งถ้าเป็นคลิปของตัวเองถ่ายมาเนี่ยนะเราไม่ต้องไปกังวลเลยถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไปแล้วเรามาโหลดลงคอมพิวเตอร์ของเราแล้วเรามาดูที่ว่าตอนไหนที่เราตัดต่อตัดต่อตัดต่อตรงนั้นเรามันจะยิ่งทำให้เราเกิดความชำนาญเกิดความมือเนี่ยนิ่งในการตัดต่อเกิดมือนิ่งในการที่จะเอาคลิปหลังมาต่อคลิปนี้หรือไม่ก็ ที่ดีที่สุดนะ แต่คุณรู้ชุนยังไม่สอนเนี่ยอันนี้จะบอกซะก่อนว่าในคลิปเดียวกันอ่ะเราสามารถโยกย้ายเอามาไว้หน้าไว้หลังก็ได้
ค่ะพี่เท่
โดยที่ไม่ต้องไปหาคลิปอื่นมา
เอาพี่เท่อ่ะกักไว้บ้างเอาไว้คุยกันในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวไม่มีอะไรคุยนะ
มีเยอะมีเยอะคุณนิดหน่อยไม่ต้องกลัว
อ๋อ
คนคนนี้มีเยอะวัตถุดิบอะ
โอเค ค่ะ ค่ะประมาณนี้นะคะ
นะแต่วันนี้ถูกเบรกแล้วก็ขอไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะหมดรสชาติ
ค่ะ
อาทิตย์หน้า
ค่ะ เดี๋ยวนอนดึกเดี๋ยวนอนดึกไปค่ะ
แสดงว่าพี่เท่สบายดีแล้วนะคะเนี่ย
<laughs>
กุ้ง
ค่ะ
มันสบายตั้งแต่วันเมื่อวันก่อนที่ได้เข้ามาโอกาสครั้งแรกเข้ามาในห้องอปริยธรรมแล้ว
อืม
มันชาร์จแบตเตอรี่ได้ 90% แล้วพอวันรุ่งขึ้นก็ไปทำงานตามปกติ
แต่วันนี้หน้าหายแดงแล้วนะคะพี่ วันแรกที่ขับรถโอ้โหแดงเป็นลูกมะเขือเทศเลยอะค่ะวันนั้น
ตอนนั้นที่กุ้งเห็นนะมันกำลังกำเริบ มันกำลังกำเริบทั้งอารมณ์ทั้งอาการ ทั้งสถานการณ์ทั้งบรรยากาศ ทั้งความกดดัน
เชิญพี่หมอรัตต่อค่ะ เมื่อกี้พี่หมอรัตยกมือเชิญค่ะ
ค่ะพอดีวันที่อานิดหน่อยสอนนะตัวเองไม่ทันได้เข้านะคะวิธีการใช้ซูมอ่ะ
อ๋อนี่หน่อยสอนยังไม่เป็นหรอกค่ะเอา
เอาละ บอกว่า
ค่ะแต่ว่าพอให้ แบบว่าประมาณว่าประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเรา สนใจที่จะเรียนรู้เรื่องนี้ แต่ว่านิดหน่อย ยังพาดูคร่าวๆเฉยๆค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวรอครูชุนทำคลิปมาให้ดู ก็จะได้รู้วิธีแล้วเราก็ทำตามนะคะ วันนั้นยังไม่มีใครทำเป็นค่ะ
ก็
แต่ได้รู้ว่าน่ารู้เรื่องนี้เพิ่มขึ้น
ได้ค่ะ
เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสน
ถ้าหมอรัฐใจร้อนนะถามจิ๋ว
<laughs> โอเคนะคะ วันนี้จะให้ไปพักกันเนาะ พักกันแล้วนะคะ เลยเวลาที่ตั้งไว้ละ
ดีค่ะ
ตอนนี้ 21:34 น.นะคะ พบกันคุยกันก็เพลิน เดี๋ยวก็จะนอนต่อไม่หลับนะคะ ถ้านอนดึกเกินไปค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านค่ะ
สาธุ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ
ขอบคุณท่านเรื่องหมอเขียวค่ะ
คารวะผู้มีอายุยาวค่ะ
เจริญศีลเจริญธรรมเจริญอภัยค่ะ
คารวะหมู่กลุ่มค่ะ
เจริญศีลเจริญธรรมเจริญอภัยค่ะ
เชิญอภัยค่ะ
ให้บุญรักษาธรรมะคุ้มครองทุกท่านนะคะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะพี่รักศี
ค่ะ
เนี่ย
หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์